หนึ่งสองสาม
อ่ะ
อื้อแท้
เห็นแล้ว โอ๊ย
โอ้
ยัง
ย
กินลับอยู่บ่
มีกล่องหนึ่งละ
โอ้
โดย
อ่ามีสองกล่องเนาะคือกันนี่เนาะ
เรื่องมัน โดย
โดยกราบสบายดีและสวัสดีพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุสุคนเนาะโดยบ่ว่าสิเป็นทางฝั่งลาวไทยหรือว่าต่างประเทศกะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสาวสมหวัง Channel โดยมื้อนี้กะมาพบมาพ้อกับสาวสมหวังคือเก่ามื้อนี้กะมีอ่า เอฟ ซี ทางฝั่งไทยเพิ่นฝากกล่องมาให้ผ่านช่องสาวไลเนาะตอนนี้กะยังบ่รู้ว่าเป็นกล่องอิหยังเนาะเพราะเพิ่นก็ยังบ่ได้แกะเราก็อยากรู้อยู่เราก็ได้ เราก็สิมาแกะพร้อมกันกับอ่า YouTube หลายๆช่องเลยเนาะก็มีสาว
สาวนวลวันป่า
สาวนวลบ้านป่าแล้วก็สาวไร่บ้านเฮาเนาะแล้วก็สาวบุญเปียง สาวลาวโดยเราก็สิมาแกะพร้อมกันเลย
ตัดเลยน้องล่ะเฮาก็อยากลุ้นคือกันว่ามีของอย่างแน่ที่อยู่ในนี้เนาะ
โดยมา
แม่น
ปึ๊บ
ตัดกันมาเนาะ
ของเสพเก่งมาทางนี้
โอ้พี่ตัดกัน
โอ้เข้าอยู่ว่ามีดกันไกลเจ้าเนาะ
<laughs> ก็ยองเนาะ
เขาดีได้เลย
เพราะ
อืมจิ้มลงแล้วเนาะ
ป้าน้องสมหวังก็อยากตื่นเต้นนะพ่อพี่น้องเอ้ยเบิกมือเพิ่นก็สิสั่นๆเช่น
สิเป็นหยังเด้เนาะ
สิเป็นหยังเด้สิเป็นเงินหรือสิเป็นหยังเด้ในกล่องอันปริศนานี่เนาะ
หมักระเบิด หมักระเบิด
หรือว่าหรือว่าจะเป็นระเบิดคือสไลด์เว้า
โอ้ยกล่องปริศนาเด้บ่บ่มีไผฮู้เลยว่าในกล่องมีหยัง
กรรไกรก็บ่อยากเข้าเนาะ
อันเด้เว้าแล้ว
อ้าวกินนี่คือว่าเขาอยู่
ได้อยู่หน่อยหนึ่ง
ได้อยู่
อ่าโอเคให้พี่น้องดูนำกันได้เด้อบาดนี้
รุ่นรุ่นรุ่นอันนี้
อึบอึบอึบเห็นแล้ว
บ่ฟ้าเปิดเนาะบ่ฟ้าเปิดเนาะ
อ่า
อืม
เจ้าของอ่ากล่องก็ได้เจ้าของอันพิเศษก็ได้เนาะเพราะว่าเปิดสำหรับผู้รุ่นก็รุ่นอยู่
โอ้ยกรรไกรบ่เข้าบัดนี้
อ้าวไก่กงสิได้เห็นมันสกายพวกเขาอะไรพ่อแม่พี่น้องเอ้ยบัดนี้
เห็นไรเด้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 บ่เปิดหรอก
นี่ได้แล้ว
อ้า
อึบอึบ
อืม
แล่นอึบหนึ่งสองสามอื้อแท้
เห็นแล้ว โอ๊ย
โอ้
ยังกินลับอยู่บ่โอ้
ย อะไรอ่ะโอ
โอ้ย
้ อีหยังวะ
หยังเด้นี่เนาะ
อีหยังคือเป็นน้ำน้ำอีหยัง้ก็น้ำน้ำนะ
อุ ย เอียงอันนี้
อิหยังทุกคน
อีหยังอะนะ
บ่จัก
จกออกเบิ่งอยู่หามีหยัง
เอาเอาเหมือนเบิ่งดูเสืออย่าง
เดี๋ยวเอาออกเบิดก่อนเนาะ
อ่ะจกออกรถจกออกทีละอย่างทีละอย่างเอ
เออ
ออีหยังเด้
แบบกาวมันติดไว้เดี๋ยวปาดก่อน
เอาปาดก่อนปาดก่อนโอ้ยตายแล้วไปพี่น้องเอ้ยหลายสั้นได้ดื้อไปเลยเนาะ <laughs> ใช่อีหยังไปพี่น้องเอ้ย
โอ้
โอ
โอ้
้
<laughs> มีกล่องวิเศษอีกเด้อข้างในนี่
ใหญ่เลย
เอาพิเศษอีกอันนี้
เนาะ แม่นแม่น
เออ มียังฉับเป็นน้ำน้ำนะ
โอ้มีอีกเด้อนี่เด้
มี
อัน
อ
มีผมบ่นะ
นี้ก็ โดยวี
โอ้
อืม
โอ
มีผู้สาวแล้วไปพี่น้องเลย้
ตัว
อันผู้ผู้ซื้อเข้าใจซื้อเนาะ
โดย
ตั้งใจซื้อนะแบบ
เข้ากับน้องสมหวังเลยเนาะ
แม่น
แม่แบบแบบใส่ใจนะผู้ซื้อกันเนาะ
จักวีอะ เดี๋ยววีลองเบิ่งกันนะ
โดยโอ้มีแล้วเบิ่งด้วยค่ะเป็นจังได
บ่เคยใช้บ่เจ้ารุ่นนี้
บ่เคย
อันนี้บ่เคย
รุ่นยังหนักรุ่นดีที่สุดบ่
อืม
<laughs>
มันบ่มียี่รุ่นบ่
ภาษาอังกฤษบ่
บ่ภาษาไทยแต่นี่เรียนกินเอาเป็นจักรุ่นอีหยังเนาะอันนี้ไป
ของฝรั่งเศส <laughs>
ไปฮู้ก็บอกแน่
ไปพูดกับคอมเมนต์บอกในอยเด้อเนาะ
อุ้ยก็คักแล้วเนาะ
หากว่าลองลอง
<laughs> เดี๋ยวลองวีเลยเนาะ
อ๋อ
ทดลองเลย
ผมหล่นเป็นกำ
เอ้ย
อ่ะหยอกหยอก
เออก็โอเค
นี่
หยอกแม่พี่น้องเอ้ยหยอกหยอกโอ้คักบ่น้องสมบัง
อยู่เนาะ เราก็บ่เคยหวีเนาะ ก็คักอยู่
คักบ่
โดย
มักบ่
โอ้มักอยู่บ่นาง
โอ้
เขาบ่มักข่อยขอเด้อ
มักบีมักบี
ข่อยมักวีเด้อบ่เป็นมักอันอีหยังได้บ่เป็นมักผู้บ่าวได้มักวีวีผม
คักเนาะโดย
เด้อ
ว่าจะว่าผมดนแท้น่ะ
บ่เริ่ม
ก็ใช้ได้อยู่
บ่ก็ <laughs> อยู่นำเส้นก็ก็ดีกว่าหวีปกติเราใช้อยู่เนาะเพราะว่ามันสิโดนหลายกว่านี้
อ๋อ โดยแต่ว่า
เพราะว่าผมเรามันอ่าเสียทำสีเนาะ
โดย
โดย
อาจจะแบบอ่าขาดแน่เนาะ
แม่นอันนี้ก็ถือว่าดีอยู่เพราะว่าเบิ่งที่นี่ก็มีอันสองเส้นเอง
โดย อ๋อ
ถ้าเราหวีปกติโอ้ยเป็นกำเป็นกำน้อยๆได้ล่ะ
โดย ก็ถือว่าวีนี่เป็นวีพิเศษแม่นบ่
โดย
อ่า
อ่ารุ่นต่ออีก
เพิ่นต่อมีหยังเด้เพิ่นพี่น้องเอ้ย
มีกล่องหนึ่งเนาะ
โอ้
โดย
อ่ามีสองกล่องเนาะคือกันนี่เนาะ
อะไรเด้บัดนี้ โดย
โอ
โหลดตัวใด
้
โอ้
ก่อนเนาะ
พี่น้องเอ้ย
รุ่นตัวใดก่อนเด้บัดนี้
ตัวใดก็ได้เนาะ
เอาตัวกล้องบ่หรือว่าตัวถุงเลย
หาตัวถุงก่อนเพราะว่าตัวถุงอาจจะเปิดง่ายเนี่ยพี่น้องเอ้ย
เดี๋ยวอันนี้ก็ไว้นี่ก่อนเนาะ
โดยอึบแตรนเหียงเด้บ่อยากจักได้พี่น้องเอ้ย
อ่าอันนี้เป็น
เป็นหยังเด้บัดนี้เนาะ
จักเพิ่นติดอันนี้ไว้ก่อนตัดก่อน
เอ้าติดหลายแท้
เอามีตัดอยู่ไสบัดนี้
กรรไกรหาย
ยังเห็นแต่กล่องครีมเนาะมันจะกล่องหยังกรรไกรตัดบ่ขาดเด้อ
เห็นแต่หัวมัน
เป็นแต่หัวโอ
โอ้มันแม่นหยังเด้บาดนี้
้
อืม
เนาะ
มีหยังหะนาง
โลชั่นบำรุงผิว
โอ
อ๋อ
จีเอ็น
้
เอช มั้ง
โอ้โอ้
ถ้าถ้าอ่านถูกเด้อถ้าอ่านบ่ถูกก็ขอโทษขออภัยนำเนาะเราก็อ่านบ่ถูกแน่
โอ
เฮาก็อาจ้สิบ่เก่งภาษาไทยแหน่หน่อยหนึ่งเนาะ
แม่น
มันเป็นครีมบำรุงผิว
เออ
โดยโลชั่นบำรุงผิว
บ่เคยเห็นเนาะ
เคยใช้บ่ล่ะรุ่นนี้
บ่เคยน่าจะเป็นของ
บ่เคย
ครั้งแรก
ไทย
สิใช้ครั้งแรกบ่นี่
ครั้งแรก
อ่าลองมึงเด้อระวังผิวอ่าเจ้าถลอกเด้อ
<laughs> เอ้ย
เอาว่าหยอกว่าหยอกแม่พี่น้องใช้แล้วก็คือสิดีแหละเนาะ
สี่ร้อย
อ่
ข้าวกู
มิลลิลิตร
าก็คือสิดีแหละแล้วก็สีขาวขึ้นกว่าเก่าแม่พี่น้องเอ้ยเพราะว่ามันเป็นสีบำรุงผิวแล้วก็ป้องกันแดดแม่นบ่
บ่บำรุงเฉยๆ
บ่แม่นสีครีมสาไล
อ๋อ
อันนี้เป็นครีมอาบน้ำเพิ่นว่าข่อยมีกลิ่นโต
อันนี้ <laughs>
อันนี้ก็เป็น
โอ
อืม
แบรนด์เดียว้กันเลย
สงสัยมาสุดเดียวเลยนี่เนาะ
แบบชุดเดียวแบบอาบคู่กันมาจัก
คู่กัน
แม่นๆๆ
บ่นะ
อาบน้ำแล้วก็บำรุงผิวเนาะ
อ๋อแบบบำรุงผิวให้
อืมโดยโดย
ผิวพรรณเฮาป่องใสบ่คือสิแม่นเนาะ
ก็สิประมาณนั้นแหละสบาย
น่าจะแม่นใส่คู่กับครีมอาบน้ำเพิ่นว่า
ยังให้แบบว่า เพราะว่าให้ผิวพรรณเฮาป่องใสได้เนาะแบบว่าเฮาไป
อันนี้รีวิวขายบ่เนาะตัวนี้เนาะ <laughs> เพิ่นสิบ่ว่าเราขายของบ่
<laughs> อ๋อบ่ว่าแล้วเพราะว่าเฮาก็อหย่างเด้บัดนี้มีกล่องน้อยอีกบัด
อันนี้นี่น่าจะเป็นอิห้ยังก็
โอ มีกล่องอีก
ใบใบเพิ่นส่งมา
อุ๊ย เพิ่นเขียนมาให้
แม่นบ่เขียนว่าจังได
อ่านท้ายคลิปเนาะ
อ่านตอนนี้เลย
อยากฟังเนาะ
อยากฟัง
อ่านในคลิปแล้วเป็นหยัง
แม่นหลายผู้หลายคนที่อยากฟังเดะ
บ่ข้อยอยากอ่านตอนนี้
โดยก็ถ้าอ่านภาษาไทยบ่ถูกก็ขอโทษขออภัยนำเนาะ
โดยอ่าอ่านเบิ่ง
เพิ่น เพิ่นเขียนมาว่าหลังจากนี้น้องสมหวังต้องออกไปถ่ายคลิปข้างนอก เจอแดดลมเยอะ พี่ก็เลยฝากเครื่องสำอางให้ดูแลตัวเอง การทำงานออกสื่อ ภาพลักษณ์ต้องดูดี ขั้นตอนการใช้ผลิตภัณฑ์แต่ละตัว หนึ่ง ครีมทำความสะอาดเครื่องสำอาง การใช้ล้างหน้าด้วยน้ำสะอาดให้ชุ่มชื่น บีบครีมใส่มือ ใส่นิ้วมือ ป้ายหน้าห้าจุด หน้าฝาก หน้าผาก จมูก แก้มสองข้าง และคาง แล้วเกลี่ยให้ทั่วใบหน้า ฟอกหน้าด้วย ด้วยนิ้วมือเบาๆ แล้วทิ้งไว้สักครู่ อืม สอง ใช้สำลีชุบน้ำให้ชุ่ม ค่อยๆเช็ดครีมออก เบาเช็ดเบามือที่สุด อ้าว จนออกหมดเพิ่นว่า
อ๋อก็ถือว่า
สาม อุ๊ย มีหลายเดะ มีเจ็ดพู้
โอ้มีเจ็ดข้อพุ่นน่ะ
โดย
โอ้ถือว่าอ่าอ่าหนุ่มไทยคนนี้ใช้ใจขนาดเนาะ
แม่น
ย่านน้องเพิ่นใช้ครีมบ่ถูกก็ได้เขียนอ่าข้อมูลกลับมาให้
โอ้ถือว่าเพิ่นพิมพ์มาเรียบร้อยเดะนี่เนาะ
แม่น
โดยแบบพิมพ์มายังอ่านบ่เบิดบ่ฮะ
อืม พ่อแม่พี่น้องเอ้ย
อ่านบ่เบิด
เอาไว้ให้น้องเพิ่นอ่าน
เอ้า
เพิ่นบ่แม่นเขียน
อ่า
อ่านอ่าน
ลายมือเพิ่น
นำหลังซะ
ตอนใช้เนาะ
เองเด้เพิ่นสิพิมพ์มารายละเอียดเลยเนาะ
โดย อ่ะไว้ให้น้องเพิ่นอ่านอีกอ่ารอบหน้าก็ได้ครับพี่น้องเอ้ยอันในกล่องยังบัดนี้
แกะบ่นี่ อุ๊ยกล่อง แบบ น่าจะเป็นครีมที่เพิ่นใช้นี่ในนี่
อ๋อน่าจะเป็นคู่กับครีมที่ว่าบำรุงผิวนี่เนาะ
อืม
โดย น่า น่าจะเป็นครีมทาหน้า
อืมขายได้บ่น้องหลาอยากรู้เด้
น่าจะได้อยู่
<laughs> อยากรู้แล้วก็อยากเห็นแม่นบ่ <laughs>
แม่อยากรู้แล้วก็จะเห็นนำแม่เนาะ
แผ่นสำลี แผ่นสำหรับทำความสะอาดใบหน้า คือสิแกะหม้องนี้บ่เนาะ เพราะว่ามันมีอันนี้เนาะ
โดยนั่นแหละ
แม่นๆเกมบ่หั้นล่ะ
อ๋อเป็นแผ่นสำลีอ๋อที่บอกอ้ายเพิ่นว่าเอาสำลีเช็ดหน้าให้มันแห้งแล้วจั่งบำรุงวะ
อ้าว น่าจะแม่น
เนาะ น่าจะแม่นเฮาว่าว่าตามที่น้องอ่านเมื่อกี้นี่
อันนี้เป็นแผ่นสำลีเนาะ เราก็ขอบ่แกะเบิดเนาะ เพราะว่า
โดยเฮาก็บ่แก้เบิดเพราะว่าเฮาอาจ
โดยโดย
เพราะว่าเรารู้
จะ
ฮู้คร่าวๆ
แล้วเนาะ
บ่รู้เลยเขาว่าออกแบบว่ามันสิปลิวไปทั่วทีปเนาะ
อืมแม่น มันสิปลิวแล้วก็อาจจะถูกฝุ่นได้ เพราะว่าเรือนน้องบ่ได้ใส่อันนั้นเนาะ
ไทยลาน
โดย
โดยเห็นในกล้องนี่มันยังซะบัดนี้
มันก็อาจจะสกปรก ก็มาลุ้นนำกันเนาะ
ดูนำกันอีกแล้วให้พี่น้องเอ้ยมีหยังเด้เนาะ
เอากล่องใดเนาะ
กล้องใดก็ได้น้องละ
อุ๊ย ตัว
เขาว่าย่านอ่า
ตัวนี้อยากเบาอะ ตัวนี้หนักๆ เอาตัวนี้
อ่าหนักๆนี่บ่ฮู้ว่ามันหยังเอาตัวหนักก่อนได้บ่
อืม
เออลุ้นกันเนาะอยากรู้
อยากฮู้ตัวหนักได้สิ ลองเบิ่งให้พี่น้องเอ้ย
สั่นแน่เนาะ
สั่นนะข่อยข่อยยังข่อยยังใจสั่นกว่าเจ้าข่อยอยากฮู้ดิ
กองเพิ่นก็สีคือกันเจ้าคิดว่ามันสิคือกันบ่สลาย
ยังว่าแล้วกล่องก็สีส้มคือกันเนาะ
อาจจะเป็นกล่อง
แม่น
แตกต่างกันอยู่ข้อยว่า
ของแบบ อาจจะเป็นกล่องของบริษัทฝากขนส่ง
เพราะว่า
อืม
อืม
เนาะมาแกะต่อเลยโอ๊ย
โอ้ยข่อยแค้นใจนะมันตะไก่เจ้าเด้เนาะ
โอ้ย มันบ่เข้าเนาะก็เลยซักเอา
ข้อยอยากเห็นบ่
ข่อยยังอยากเห็น
เจ้านี่สิตื่นเต้นกว่าน้องเลยได้
อัน อันนี้นี่บ่แม่นหยังเด้อบ่ว่าสิเสียเส้นเสียเอ็นเด้อแบบมันตื่นเต้น <laughs> กดเอียงก็บ่อยากถูก
ว้าวอย่างนี้
อืม
อ้าว
บาดนี้
มีหอยบ่หรือว่าใด
มีหอยข้างในอีกบาดนี้เซ็ต
มีห่อถุงบัดนี้ถุงดำ
โอ้ย
ถุงดำบาดนี้
มันระเบิดบ่จัก
ยันแม่นอยู่
อ่ะเราทายพร้อมกันเลยอะ
อืม
ติง
หนึ่ง
ระเบิดก็บ่แตกเบิดนี่แหละ
สอง
สองสามอ่ะ
เขาว่าจะเสียผ้าอยู่แล้วเขาว่า
บ่
ยังซะ
บ่รู้
อ่ะ
เอ้า
อันนี้
อ๋อ
เป็นยาสระผมแม่นบ่
แม่นแม่น
แม่น
ยาสระผม
โอ
เส้นผมบำรุง้เส้นผมบ่
คล้ายๆเป็นของประเทศนอกเลยเนาะหรือว่าเป็นของไทยบ่
โดย น่าจะเป็นของไทย
โอ้แต่ว่ายาตัวดีเนาะ
อืม
โดย
ของดีที่สุดแล้วนี่
ตัวมียี่ห้อแม่น
โอ้ยหอม
ไข่หอมหอมยังบ่ทันได้ไข่หอมเด้อ
อ๋อมันมันมีเด้
มีกลิ่นออกมา
อ๋อ
อืม
ถือว่าของดีที่สุดจ้ะ
อันนี้ก็จักแม่นอิหยังเนาะงามบ่กล้าใช้เด้
เอ้า
อันแบบเขาเอิ้นอิหยังเกาะแบบไว้ขัด
แบบคัด
แบบคัดผิว
โต
โต
แบบ
โดย
แม่น
คัดโตใส่เอ่อ
มันคือเป็นตาแพง
<laughs> ใช้ครีมอาบน้ำน่ะมาคัดโตได้เนาะ
แม่นมันมันเป็นตาแพงอะคือผมเปียแล้วบ่กล้าใช้แล้วบัดนี้
อ๋อแบบสิไปแขวนไว้ได้ตะปูห้อยอยู่เทิงหัวบ่
แม่นขึ้นหิ้งซะ
ขึ้นหิ้งซะเนาะบ่ซาไว้
โดยมันแบบตาแพงเนาะแม่
บ่ซาแล้วเฮ็ดจั่งใดบัดนี้
คล้ายๆบ้งเนาะ
สิบ่ซาแบบความรักหรือบ่ซาแบบเอาเครื่องไว้ซื่อ
โดย เอาบ่บอกแล้วเนาะ
ๆอ้ายบ่บอกอีกเพิ่นพี่น้องเอ้ยอยากรู้ได้เนาะ
โดย เพิ่นให้มาสองอันเลยเนาะ
โอ้สองอัน
โอ้ตัวนี้แบบคล้ายๆกับดอกกุหลาบแท้นี่
แม่น
โอ้
คิดว่าเส้นทองมันแถมมาใช่ไหม <laughs> คิดว่าฝากทองมานำ
โอ้สิว่าหลายอย่างหลายแนวนะพี่น้องเอ้ย
เครื่องใช้เครื่องสำอาง
อันนี้น่าจะเป็น
ยาสีฟัน
ยาสีฟันเนาะน่าจะแม่นน่าจะเป็นของนอกเพราะว่านำเข้าโดย
ประเทศไทย
นำเข้าโดยบริษัท
ของใครบ่
เอ็ม วี เอ็ม วี แม่นมั้ง
เห็นมั้ย
ประเทศไทย
ไม่แน่ใจก็ไม่ต้องพูด
น่าจะเป็นของนอกเนาะ แปรงฟันทุกวันอย่างน้อยวันละสองครั้งเพิ่นว่า
สาวไร
โอ้วันละสองครั้งก็เศร้าแดง
ตอนเช้ากับตอนเย็น
เธอพูดไทยเหรอ
เอ้าหนูพาหนูพูดเนาะ
หนูฟังไม่รู้เรื่องนะ
อ่า
หนูเป็นคนลาว
อ่าก็คนลาวพาพูดไทยก็พูดไทยนำแล้ว
อ้าวคือคือกันแท้น่ะ
อันนี้ ครีมอาบน้ำเนาะ
แม่นครีมอาบน้ำบ่
คือกันแท้น้องล่ะคือกันกับ
โดย
แม่นยี่ห้อเดียวกันแต่ว่า
ขวดนี่บ่
บ่
มันแบบหือ
ยี่ห้อเดียวแต่ว่าคนละสีเนาะ
อืม
ลวดลายอ๋อ
อันหนึ่งสีเหลืองอันหนึ่งสีเขียว
เป็นสีเขียว โดยอันนี้น่าจะเป็นคนละสูตรกัน
จักอีหยังบ่ฮู้ดอก
เพิ่นเพิ่นบ่ได้บอกว่าในหั้นในหลังขวด
นี่ล่ะควรบอกอยู่
ว่ามันเป็นหยัง
ตัวตัวนี้นี่เพิ่นสิช่วยในเรื่อง อ่า ทำความสะอาดผิวอย่างอ่อนโยนและเพิ่มความชุ่มชื้นให้ผิวเปล่งปลั่งประกายมีความสุขภาพ
อ่า อ่า โอเค
ดี
ตัวนั้นเด้
ตัวนี้ทำความสะอาดผิวอย่างอ่อนโยน ฟื้นฟูบำรุง
อ้าว
บำรุง
<laughs> โอ้ยน้อง
ลิ้นลิ้นลั่น
บำรุง
สว่างกะ
ไปทางใหม่
ผิว
น้องเพิ่นก็
อ่านผิดอ่าน
ให้ดูสุขภาพ
ตื่นเต้นเนาะ
ถูกเลยนะ
ดี
ตื่นเต้นอ่านจนบ่ถูกเลย
เออ อันนี้ก็ฟื้นฟูผิวตัวนี้ อันนี้ก็บำรุงผิว
โอ
อื้ ม
แต่เป็นครีมอาบน้ำคือกัน
นี่แบบ ไม่ว่าบำรุงเลยก็ให้ตัวนี้พื้นขึ้นมานะ
น่าจะแม่นเนาะ บีบสองหยดแล้วเนาะ ตัวนี้หยดหนึ่ง ตัวนี้หยดหนึ่ง
อ่า
อ๋อผสมกันเนาะ
อ่า พร้อมกันเลย
โดยผสมกันเลยเพราะว่าตัวบำรุงกับตัวพื้นว่า
โดย
อันนี้มันยังเนาะบาด
อิหยังเนาะ หามิลลิแอมป์ อ๋อ น่าจะเป็น
อ๋อ
เครื่องบ้วนปากบ่
อันอันเช็ดหน้าบ่จ๊ะ
เช็ดหน้า
ฮะหรือว่าอะไร
เพราะว่ามันเป็นเจ
โอ้
เอ้า
ล
เจลเช็ดหน้าเวลาเราทำความสะความ
เพิ่น อ่านเบิ่งดูข้าง
ๆเครื่อง
นั่นแล้วเนาะ
หลังนะ
โดย
นี่หยังเราสิเช็ดแบบว่าเครื่องสำอางเราออกบ่เบิดนะเนาะ
อันนี้ ใช้ทำความสะอาดมือ
แม่นสาวเบียงคิดว่า
โดยถูให้ทั่วมือน้อยกว่า ยี่สิบ วิแล้วทิ้งไว้ให้แห้ง
อ้าว
อืม
อิหยังเนาะบัดนี้
บ่เข้าใจ
เอ๊ะ เพิ่นบอกว่าใช้ทำความสะอาดมือ
ใช้ทำความสะอาดมือ ก็
เจ้าเจ้าว่าเจลล้างมือเนาะมันจะ
โดยถูให้ทั่วมือ เอ้ย น่าจะแม่นเนาะ
น่าจะเป็นเจลล้างมือ
แบบอันคือกันโควิดนะ
เครื่องสำอางที่มีส่วนผสมแอลกอฮอล์
โดย
เออ น่าจะเป็นเจลล้างมือ
แม่นแม่น
นี่เพราะว่ามีถุงมือเนาะ
อืม โดยแม่นมีรูปมือ
แม่นแม่น
เพิ่น เพราะว่าพบเจอคนหลาย สัมภาษณ์หลาย ย้าน ย้านเพิ่นเป็นห่วง
อืม
เพิ่นเป็นห่วงน้องสว่างเพิ่นก็เลยว่าให้ทำความสะอาดมือก่อนก่อนจะไปกินข้าวหรือว่าบายหน้าตัวเองหั้นนะแม่พี่น้องเอ้ย
โดย โดย
ก็ต้องทำความสะอาดก่อนเนาะ
โดยต้องทำความสะอาดมือก่อนอิหยังซะน่ะ
อันนี้น่าจะเป็น อ่า เขาเอิ้นหยัง ครีมนวดผม
โอ้แบบว่าสระผมขึ้นมาเราต้องใช้ครีมนวดเนาะ
เหมาะสำ แม่น เหมาะสำหรับผมเสีย
โอ้กล่องเดียวกันเนาะกับตัวนี้ แต่ว่าเป็น
ตัวนี้ยาสระ ตัวนี้ยานวด
แม่น แต่สีขาวกับสีแดง
ก็ถือว่าหลายอย่างหลายแนวเลยแม่พี่น้องเอ้ย
โอ้ยฝาคือกันเลยเนาะ
โอ้ขอบคุณพี่น้อง
นะ เอาสีตั้งใสๆเด้เนาะ
เบิดแล้วบ่ตัวนี้
ได้ดอก นี่ยังอีกกล่องหนึ่ง
โอ้ยยังอีกอีหยังเด้บัดนี้โอ้กล่องนี้คือน้อยกว่าหมู่แท้
ออกมาสุดท้ายบ่
อ๋อสุดท้ายบ่กล่อง
ตัวนี้นี่
อ๋อน่าจะ
ใช้บริเวณใต้วงแขน
อ๋อใต้บ่แขนก็สักกะแร้
อืม จักแร้
<laughs> น่าจะใช่เนาะน่าจะใช่สักกะแร้
แม่นแล้วแหละ
บ้านเราก็เอิ้นขี้แห่เนาะ
อ๋อ
แม่น
อ่า อันใช้ทาขี้แห้เนาะ
บ้านเราเอิ้นอ่าโคโลน
แม่นแม่นแม่นใช่ อ่าบ้านเราเอิ้นโคโลน
บ่รู้ว่าอยู่ฝั่งนั้นเพิ่นฮ้องหยังเนาะ
ลูกกลิ้งระงับเหงื่อและกลิ่นกาย
อ๋ออยู่พุ่นเพิ่นเอิ้นลูกกิ้ง
อืม อ๋อโดย
ไปกล่องต่อไปเลยเนาะ เดี๋ยวเราสิมาตั้งไว้เนาะวาง
เบิดแล้วเนาะ
เอ๊ะกล่องนี้ก็
ขายเนาะ
เบิดแล้วอ่า
เบิดแล้วเนาะทุกคน
ของนี้เบิดแล้ว
ตั้งไว้นี่บ่
ก็ยังเหลืออีกกล่องหนึ่ง
อ่ะตั้งไว้หันเลยเออเรียงเรียง
อื ม
จะได้สวยๆงามๆอ่าโดย
เนี่ยตัวนี้สีเนาะตั้งสีเนาะ เพราะมันจะได้ทางยาว
จ้า <laughs>
อ่า
กองฮุบลงบัดกองหัก
โอ้ย
อืม
ถึงฮักก็ฮักเพราะรัก
หักเพราะหนักนี่แหละ
ฮักเพราะหนักนะไม่ใช่ฮักพอรักอ่า
เออ น่าสิฮักจริงๆเด้อบัดนี้เด้อ
เอาเอาเอากองนั้นมาบัดนี้
น่าจะเป็นแบรนด์เดียวกันเลยเนาะ น่าจะบ่ได้เด้อบัดนี้ตั้งลุ่มเนาะ
อืม เอาเอาตั้งดุมก็ได้
เพราะว่ามันหนักแรง
อ่า
ตึซึ่งเนาะ
นี่
อ่า ตั้งเครื่องนี้ โอ้ย เปิดร้านได้เลยบัดนี้
น้องสมหวังขายเครื่อง
ยังเหลือ
<laughs> โดย
เหลืออีกกล่องหนึงลงละ
ใส่กรรไกรเราบัดนี้เนาะ
หายตลอดเนาะกรรไกร
เจ้าตื่น
มักเหี่ยเด้อนี่เด้อ
กะ
ตื่นเต้นแห้งจนว่าอ่าใครผิดใครถูกหลง
หลงๆลืมอ่า
แม่น
ลืม
หลงๆลืมๆเนาะ
อืม
กรรไกรก็บ่อยากเข้า
มาลุ้นกันกองสุดท้ายบัดนี้
อืม โอ้ย สั่น
กล่องสุดท้ายบ่ฮู้ว่าอีหยังน้องสว่างสั้น
ถุงยางคือเก่า
เนาะ
อีหยังคือเก่าโอ
บ่ บ่มีห่อถุงยางรอบนี้เนาะ
้ กล่องสุดท้ายบัดนี้เพิ่นพี่น้อง
โอ้ยมีอันนี้ให้บีบแจ๊บๆพร้อมเนาะ
โอ้
อัน
เด็กน้อยมักลิ้นแท้ได้นะ
โอ้
<laughs> ย้อนวัยเนาะ
ย้อนไว้ย้อนแต่น้องสว่างยังน้อย
โดย โดย
มักบีบที่สุดได้เนาะ
ตอนน้อยมักได้นี่ ของโปรดเลยนี่
อืม
เห็นอยู่ตลาดนัดนี่เก็บเอาได้นี่
แตก แตกแบบ
อืม
เคย
เวลาเฮามาบีบมันแตกแตบๆๆๆออก
เคยไปหาเก็บ
ตอนยังน้อยบ่
โดยโอ้ยมีหยังเด้ในกล่องอยากเห็นเด้บัดนี้เพิ่นพี่น้องเอ้ย
แม่น กล่องนี้ก็
โอ้ คือเก่าได้
โอ
อัดแน่นมา
สบาย
้
เลยว่าได้
อืม
สุดยอดมีหยังเด้บัดนี้
มีเครื่องขัดผิวอีกคือเก่า มี
อืม
ส่ำสิคัดนะเนาะ
สามอันแล้วแม่น
สามสิคัดชำผิวเจ้าสิวาง
อันนี้ก็
แปรงสีฟัน
เออ สงสัยเพิ่นเห็นแขวเหลือง
แปรงสีฟัน
<laughs> เพิ่นเป็นห่วง
อ่าเพิ่นเห็นน้องแขวน้องสว่างอหยังเด้สีเหลืองๆว่าซั่นเนาะ
แม่น
เพิ่นก็เลยฝากแปรงสีฟันมาให้เพิ่นพี่น้อง โอ้ยว่าแล้วก็อัน
บ่แม่นเพิ่นเป็นห่วงน้อง
โดยนั่นแหละเพิ่นเป็นห่วงน้องนั่นแหละย้านแบบว่าแขวน้องบ่ขาวเด้
เพราะว่าเพิ่นต้องออกงานตลอดเนาะ
กระดาษซับหน้ามันตัวนี้
อ่าเพราะว่าน้องเพิ่นอ่า
เป็นแป้งบ่
ยังก่อนเนาะ
ออกคลิป
กระดาษซับหน้ามัน
โอ
ออกคลิปอ้อกหยังน้องสิยิ้มตลอดเด้
โดย ให้ฟันขาวปิ๊ง
ให้ฟันขาวปิ๊งเลย
โดย
อ่ามีหลายกล่องแท้เด้นี่เนาะ
โทนสีม่วงบัดนี้เนาะ
มีหยังบาดนี้
โอ้ย ภาษาอังกฤษแท้บัดนี้นี่มีภาษาไทยนะ
โอ้ย
ครีมกันแดดตัวนี้
โอ
โดย เอ้ยเนาะ
้
สิใช้เป็นอยู่บ่น้องสมบังบัดนี้เนาะ
ใช้บ่เป็นอยู่บาดนี้
หลายอย่างแท้เนาะ
<laughs> หลายอย่าง
อึ๊บมีหยังบาดนี้
อันนี้นี่ เขย่าขวดก่อนใช้ จากนั้นเทโทนเนอร์ลงแผ่นสำลี หรือปลายนิ้วมือตบเบาๆทั่วใบหน้า ใช้หลังการล้างหน้า โทนเนอร์ ก็บ่เคยใช้โทนเนอร์เนาะ ส่วนหลายล้างสบู่มาแล้วก็เช็ดหน้าแล้วก็นอน <laughs> จักโทนเนอร์คืออิหยังเนาะ บ่เคยใช้อันนี้
บ่เคยใช้จักเทื่อเนาะ
แม่น
อ่าลองใช้เบิ่งเป็นจั่งใดก็ลองรับลองชมเบิ่งน้องสว่างอีกตอนที่
บอกก่อนเนาะ
โดย
เพิ่นใช้ครีมทาผิวให้พี่น้องเอ้ยมาอีกรอบหน้านี่โด่งเลย
อืม ฟันขาวกิ๊ง
แม่นถ้ามันแตกต่างแบบ
ฟันขาวหน้าใสผิวพรรณ
ๆ เออ
คันๆคินๆก็หยุดใช้ก่อนเนาะ
ป่องป่องใสและผิวพรรณก็
แม่น อันนี้ก็ใช้ทำความสะอาดผิวใบหน้า น่าจะเป็นโฟมล้างหน้าเนาะ เปิดร้านเลยบัดนี้
เปิดร้านเสริมสวยได้เลย
โดย อันนี้ก็
ว่าน้องสมหวังก็อยากเปิดร้านเสริมสวยอยู่แล้วเนาะ
แม่นถ้ามีเครื่องแล้วเราเปิดได้เลยมั้งเนาะนี่
<laughs> อ่าในเครื่องเราเปิดได้เลย
อันนี้นี่เป็น <coughs> เซตทำความสะอาดเครื่องสำอาง เออ หลังจากเราแบบก่อนสิไปล้างหน้าเราก็ต้องเช็ดเครื่องสำอางก่อน
อ๋อ
ก็เคยเห็นแต่ในคลิป เอ้ย ในคลิปโทรศัพท์ดอก แต่ก็บ่เคยเช็ดดอก ไปล้างโลด <laughs>
บ่เคยเห็นเนาะ
แม่น
ก็ว่าสิมาใช้ก็เคยมาใช้บัดนี้แหละเนาะลองเบิ่งกล่องอีกเด้บัดนี้ไปแปล
โดย โอ้ นี่ อันนี้เป็นแผ่นมาร์กหน้าเพราะมีรูปบอกเนาะ
อืมโดยบ่แก้ก็ได้เนาะเพราะว่าเพิ่นบอกแล้วแม่นบ่
แม่น อันนี้เป็นแผ่นมาร์กหน้าสองแผ่นสอง
โอ้แบบอัน
อืมอ๋อแบบว่า
กล่อง
มักหน้าไว้
มักหน้าไว้ก่อนนอนบ่คือสิแม่น
มาร์กหน้าสิบถึงยี่สิบนาที
อ๋อแม่นแล้วแม่นแล้ว
ส่วนหลาย
มักหน้าเวลาเราว่า
เฮ็ดให้หน้าหน้าเด็ก
หน้าตึง
ชุ่มชื่น
เนาะ
อืม
<laughs>
หน้าเด็กหน้าซุบซื่น
แกะบ่เนาะ แกะบ่อัน
บ่แกะมันก็อย่าบ่แกะก็อย่าน้องละเพราะว่าเราก็รู้แล้วว่าเป็นของอิหยังเนาะ
บ่แก้ก็ได้เนาะ อืม
อืม
ว่าน้องก็ได้บอกเราแล้ว
หลายพอสมควรพ่อแม่พี่น้องเอ้ยผู้
<coughs> ป๊า
อ้าโธ่
ดพี่น้อง
สำน้องเพิ่นสิใช้
เพื่อ เพื่อน้องเพิ่นสิอ่าจกออกมาได้แต่ละอย่างใช้เวลาโดนพอสมควรพี่น้องเอ้ยเนาะโดยแล้วแล้วบ่น้องหน้าบัดนี้จัด
แม่น แล้ว
แล้วเรียบร้อยแล้วบ่
โอ้ย เปิดร้านเลยบัดนี้
อ่าได้เครื่องได้ของมาจากอ้ายเพิ่นแล้วเนาะ
โดย
ก็ให้ทางน้องสมหวังอ่าอวยพรให้อ้ายเพิ่นเด้อน้องล่ะ
โดยก็ขอบคุณขอบคุณอ้ายเพิ่นหลายๆเนาะที่ส่งของมาให้ก็ถือว่ามีประโยชน์หลาย เพราะว่าบางสิ่งบางอย่างเราก็บ่เคยใช้ก็สิลองใช้บัดนี้แหละ ก็ขอให้อ้ายเพิ่นมีสุขภาพแข็งแรงอายุมั่นขวัญยืนเด้อ
โดย
ก็ขอให้อั่นเพิ่นประสบสำเร็จในหน้าที่การงานเนาะ
เพิ่นให้น้อง
ขอ
โดย
กลับเพิ่นให้น้องมาส่ำใดก็ขอให้กลับหาอ้ายเพิ่นร้อยเท่าพันเท่าแล้วล่ะเนาะ
ขอ โดย
โดยอ่ะก็เว้าต่อจากอ่าประโยคน้องสมหวังเด้อเพื่อนพี่น้องเอ้ยเนาะ
โดย
โดยโอ้เพื่อนพี่น้องเห็นเครื่องแล้วก็โอ้ถือว่าหลายอย่างหลายแนวเนาะอ้ายเพิ่นก็เข้าใจซื้อเพื่อนพี่น้องเนาะ
แม่น ถือว่าเพิ่นก็ใส่ใจหลาย
เขา อ่าเพิ่นก็ถือว่าใส่ใจอ่าย้านน้องสมหวังไปถ่ายคลิปอีหยังในย้านผิวดำย้านบ่สวยบ่งามเนาะเวลาเราออกกล้องแม่น้บ่
โอ ยเนาะ
โอ้ย
เขินเด้เนาะมีผู้ใส่ใจจั่งซี้นี่
<laughs> ดีแล้วมีเป็นเป็นห่วงเป็นใยเราเนาะ
โดย โดยดีแล้วล่ะที่มีผู้เป็น
ดีใจบ่น้องล่ะ
แม่น
ห่วง
โดย
ดีใจตื่นเต้นแฮงเดี๋ยวนี้ทำตัวบ่ถูกเลย
แม่น แม่น
จักสิเฮ็ดแบบใดจักสิทำตัวแบบใดแม่นบ่
เออก็ ก็ตื่นเต้นอีหลีเพราะว่าเราก็ครั้งแรกเนาะมี
ตื่นเต้นดี
เอฟ ซี ฝากของมาให้ อั่นแบบเครื่องใช้แบบซี้หั้นนะ
อืม โดย
โดย
ก็ถือว่าของบ่เคยใช้ก็สิได้ใช้เบิ่งบัดนี้แหละเนาะ
แม่น
ก็จั่งใดก็ลองเบิ่งให้พี่น้องเอ้ย
โดย
แม่น
เอาเนาะ น้องสมหวังก็ขอขอบมกขอบใจอ้ายเพิ่นหลายๆเนาะที่ฝากเครื่องใช้จำเป็นมาให้น้องสมหวัง ก็มีทั้ง อ่า เคยใช้ บ่เคยใช้เนาะ เพราะว่าบ่เคยใช้จักอย่างเลย น่าจะเป็นของนำเข้าส่วนหลาย เราก็ขอมกขอบใจอ้ายเพิ่นหลายๆที่ อ่า ให้ความสำคัญกับเรา <laughs> เพราะว่าผู้ชายนี่จะแบบบ่ค่อยแบบสนใจผู้หญิงปานใดเนาะ แบบเครื่องใช้แบบบำรุงผิวพรรณนี่ก็ถือว่าอ้ายเพิ่นก็ใส่ใจเราหลายเติบ เพราะเราก็ บ่เคยใช้เลยแต่ละอัน ขอบใจอ้ายเพิ่นหลายๆเด้อ ขอให้สุขภาพแข็งแรงอายุมั่นขวัญยืน คิดสิ่งใดก็ขอให้ได้ดังใจปรารถนาให้คืนมา ให้เราส่ำใดก็ขอให้มันคืนไปส่ำนั้นเนาะ โดย ขอให้คืนหลายกว่าหั้นก็ได้อยู่ <laughs> อ่าเนาะสาวสว่างมาฮอดนี้ก็สิขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้เด้อ ผู้ใดที่มาเบิ่งฮอดนี้ก็ฝากกดไลก์กดแชร์กดติดตามให้สาวสว่างแหน่เด้อเพื่อเป็นกำลังใจในการเฮ็ดคลิปต่อๆไป โดยเนาะสาวสว่างก็สิได้กล่าวคำว่าสบายดี